คุณผู้ชมคะยังจำเหตุการณ์ 13 หมูป่าที่หลายๆคนเนี่ยช่วยกันนะคะเพื่อที่จะให้พวกเขารอดชีวิตจากในถ้ำมาได้ใช่ไหมคะตอนนี้กสทช.นะคะเขาศึกษาแล้วว่าเขาจะใช้คลื่นความถี่ลงไประบุตำแหน่งในถ้ำเพื่อที่จะเป็นการเตรียมพร้อมในภาวะเหตุฉุกเฉินแล้วที่สำคัญค่ะจะได้สามารถระบุสิ่งต่างๆที่อยู่ในถ้ำได้และทำให้ถ้ำเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะน่าสนใจมากไปดูกันนะคะ
สำนักงานกสทช.โดยสำนักงานกองทุนวิจัยและพัฒนามอบทุนส่งเสริมสนับสนุนกองทุนประเภทที่ 2 เพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะตามมาตรา 52 วงเล็บ 2 สำหรับการดำเนินโครงการศึกษาแนวทางการใช้คลื่นความถี่ระบบสื่อสารรวมทั้งการสร้างแบบจำลองและระบุตำแหน่งในถ้ำเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ในภาวะฉุกเฉินและพิบัติภัยโดยใช้ถ้ำเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นสถานที่ทดสอบระบบซึ่งผลผลิตจากโครงการนี้สามารถต่อยอดในการใช้ประโยชน์นำไปสู่การทำแผนที่ในถ้ำและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในถ้ำของประเทศไทยได้เป็นอย่างดีค่ะ
นะครับโครงการวิจัยของสำนักงานกสทช.ในครั้งนี้นะครับเป็นโครงการที่ ว่ากันด้วยเรื่องของการพัฒนาระบบสื่อสาร นะครับจากภายนอกถ้ำเข้าไปในโพรงถ้ำ แล้วก็มีการสร้างระบบระบุตำแหน่ง นะครับละติจูดลองจิจูดภายในถ้ำรวมทั้งมีการสร้างภาพ3มิติ นะครับ สำหรับโพรงถ้ำ สำหรับโครงการนี้ที่มาที่ไป จริงๆแล้วเนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นมาจากขุนน้ำนางนอนกรณีของ13หมูป่านะครับที่ติดอยู่ภายในถ้ำ ปัญหาในขณะนั้นก็คือ ระบบสื่อสารใดๆไม่สามารถกระทำได้เลยยกเว้นมีการลากสายนำสัญญาณนะครับเข้าไปที่โถงหนึ่งนะครับเราจึงจะทำการติดต่อสื่อสารออกมาข้างนอกได้ และปัญหาอีกประเด็นหนึ่งก็คือ การที่ พยายามที่จะทำการกู้ชีวิต นะครับของเด็กทั้ง13คนโดยการเจาะโพรงถ้ำลงไปนะครับไม่สามารถที่จะระบุตำแหน่งได้ นะครับที่อยู่ภายในโพรงถ้ำซึ่งเราจำลองเรื่องของไมโครเซลล์ คล้ายๆกับระบบ cellular นะครับเข้าไปอยู่ในโพรงถ้ำในแต่ละจุด เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่โค้งหรือเส้นทางตรงก็แล้วแต่ นะครับระบบสามารถที่จะถ่ายทอดสัญญาณในระยะทางที่เหมาะสมและก็ตรงกับความต้องการได้ณอนาคตนะครับถ้ากรมอุทยานหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับนำชุดนี้นะครับไปใช้งานแล้วก็เก็บข้อมูลแผนที่ถ้ำไว้ได้ทั้งประเทศมันจะเป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวและก็เป็นประโยชน์ต่อการกู้ภัยนะครับได้มากที่สุดนะครับก็ ต้องขอบคุณสำนักงานกสทช.นะครับที่ให้งบประมาณตรงส่วนนี้มาซึ่งโครงการนี้เมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะครับขอบพระคุณมากครับ
ก็สำหรับถ้ำหลวงเชียงดาวเนี่ยนะครับก็ เป็นถ้ำที่เป็นถ้ำหินปูนนะครับเป็นถ้ำหินปูนที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีโถงซับซ้อนนะครับซึ่งพอมีตัวนี้เข้ามาเนี่ยมันก็จะ ช่วยนะครับให้เราตั้งรับนะครับแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้อย่างตรงจุดนะครับโดยที่อย่างสมมุติว่าถ้ามีเหตุการณ์นะครับ ไม่คาดฝันในถ้ำเนี่ยเราสามารถ ประชุมวางแผนได้เลยว่าเราจะเข้าตรงไหนนะครับเราจะเจาะถ้ำเราจะ เข้าในแนวดิ่งเนี่ยจากตรงไหนได้อันนี้ก็คือเป็นผลดีของโครงการนี้มากๆนะครับ
การติดตั้งอุปกรณ์เพื่อทดสอบในถ้ำเชียงดาวครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้สามารถจัดการระบบถ้ำในอนาคตได้ ที่สำคัญยังสามารถระบุพิกัดและสื่อสารกับภายนอกได้ จะทำให้เกิดความปลอดภัยในการเข้าไปท่องเที่ยว รวมถึงการเข้าช่วยเหลือหากเกิดพิบัติภัยได้เป็นอย่างดีค่ะ